โทษนะพี่หันหน้านี้หันหน้านี้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอขยับขวานิดเดียวครับขอบคุณครับ โอเคกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสาม ภาพนะครับสักครู่นะ หนึ่งสองสามอ่าหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
สามคนเลย ไม่พี่ออกเอาสองคนพ่อแม่แล้วก็มิวไปด้วยนะ
พี่โบอยากได้สามคนเลยได้ไหมคะ
ทีเดียว เดี๋ยว เพราะว่าพี่ อืม อ่ะงั้นไปนะถ้าอย่างนั้นพี่มีอะไร อ่ะพี่มิวฮะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะความรู้สึกวันนี้นะฮะกับการถึงเวลาแล้วที่วันที่เราจะไปสวดมนต์
ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่า บทสวดยาวมากเลยครับ <laughs> ก็ก็ก็ใช้เวลาท่องแล้วก็เข้ามา ฝึกซ้อมที่วัดหลายครั้งอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราก็มีหลากหลายงานก็เลยต้องแบบแบ่งช่วงเวลาไปท่องสวดด้วย
อืม อืม กับความตั้งใจของพี่มิวในการสวดครั้งนี้คืออะไร
เหมือนเป็นเป็นครั้งหนึ่งในในชีวิตครับผมที่เหมือนก็เราก็เป็นชาวพุทธนะเราก็อยากจะตอบแทนพ่อแม่แล้วก็อยากจะตอบแทนทุกๆคนที่ ที่เคย สร้างสิ่งดีๆกับเรามา
เห็นมีชื่อฉายาออกมาแล้ว
ใช่ชื่อปุญญวัฒโนครับ
แปลว่า
ก็เหมือน พระก็บอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นปัญญาวัฒนะครับผมก็เจริญด้วยปัญญา
อย่างฉายานี้ใครเป็นคนตั้งให้อะพี่
พระก็ทางทางพระเป็นคนตั้งให้เลยครับก็เหมือนเอา
อ่า
คิดว่าน่าจะเอาชื่อจริงกับนามสกุลผมมาก็สุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์ก็เลยเป็นปัญญาวัฒนะอะไรเงี้ยครับ
ทีนี้ตั้งความตั้งใจ ประมาณเท่าไหร่คะกี่วันที่จะศึกษาธรรม
จับ
เพราะว่าตอนนี้คิดว่าอย่างต่ำก็น่าจะสองอาทิตย์ครับแต่ว่าก็อยากจะให้ให้ได้นานที่สุดเพราะว่ามันก็จะคงไม่ได้มีโอกาสเยอะๆที่จะมาศึกษาธรรมแบบจริงจังจริงจังแบบนี้ครับผม
แต่ถ้ามีในใจพี่นิวแบบจะจำวัดที่กรุงเทพเลยหรือจะมีแพลนที่จะไปต่างจังหวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวกะว่าจะมีไปวัดป่าด้วยครับ
อือหือ
ก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าจะอยู่กรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์แล้วค่อยไปวัดป่าอะไรเงี้ยครับ
จะไปที่ไหน
ตอนนี้คิดว่าน่าน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ
อ่าฮะไปอยู่ที่โน่นสัก
ไปอยู่ที่นู่นนะสักวีคหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมา
แล้วก็กลับมา มาสึกที่กรุงเทพ
ใช่มาจากที่กรุงเทพครับผม คุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจครับแต่เคยไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าตอนแรกคุณแม่เขาเหมือนไม่ไม่เคยให้บวชเลยครับ
อืม
เหมือนเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าผมบวชแล้วจะไม่สึก
เออใช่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 
<laughs> เขาก็เลยแบบไม่เคยบอกไม่เคยขอให้บวชเลยอะไรเงี้ยก็ตลกดีครับ
อย่างตอนนั้นที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้บวชเขาไม่อยากสึกเขาให้เหตุผลว่าไงครับนอกจากหมอดู
แต่
เหมือนตอนนั้นเขาคือคือผมก็คือปกติพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้ลูกบวชเขาหน่อยแบบตอนเบญจเพสยี่สิบห้าอะไรเงี้ยตอนผมยี่สิบห้าก็ไม่เห็นมีใครบอกให้บวชเลย
เออ
ผมก็เลยอ้าวทำไมไม่เห็นมีใครอยากให้บวชเลยอะไรเงี้ยหม่าม้าก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าบวชจะไม่สึก
อืม อืม
เลยไม่เป็นไรแล้วกัน
อ่าอย่างพอตอนนี้กำลังตอนที่จะไปบอกว่าจะบวชมามาว่ายังไงบ้าง
หม่าม้าเขาก็เหมือน ก็ตกใจเหมือนกันครับแล้วก็ถามว่าแน่ใจแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็ผมก็แน่ก็แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้เขาระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าก็ก็จะมีหลายๆหลายๆเคสที่สมมุติว่ามีคนในครอบครัวเสียเราค่อยบวชให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอางั้นเราเราบวชตอนที่ทุกคนยังอยู่แบบ happy กันดีกว่า
แสดงว่าสิ่งที่มามาดูดวงมาก็คือไม่มีความกังวลแล้วแล้ว
ไม่ไม่กังวลไม่กังวลนี่ก็ก็ล็อกคิวงานไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องบวชก็ต้องไง
บวช <chuckles> ยังไงก็ต้องสึก <chuckles>
ไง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 ก็ต้องสึกออกมาอะไรเงี้ยครับ <chuckles> แต่ว่าก็ก็บอกไปแล้วว่าอะขอถ้าออกมาปุ๊บ ไม่มีผมไม่มีคิวได้ไหม <laughs> ก็ยังอนุญาตอยู่โอเคได้ครับ
แต่มีเรื่องสึกหรือยังครับพี่
ไม่มีเลยครับเหมือนเหมือนทางวัดเขาบอกว่าเราต้องบวชเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางวัดค่อยหาฤกษ์สึกให้
อ่าฮะ
แต่ก็คงจะขอฤกษ์สักแบบ เหมือน ขอใช้เวลาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปขอฤกษ์เขาอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วส่วนเรื่องงานได้เคลียร์อะไรไว้
คร่าวๆว่าว่าว่าจะต้องกลับมารับงานอีกประมาณเมื่อไหร่
ก็ปลายคือเอาจริงปลายเดือนพฤศจิกาก็มีไปต่างประเทศแล้วครับ
อืม
ก็เลยอาจจะต้องสึกออกมาก่อนช่วงปลายเดือนพฤศจิกาแต่ว่าถ้าได้อยู่ยาวถึงตอนนั้นก็เดือนนึงแล้วก็คิดว่าคงโอเคแล้วครับ
อืม อืม แต่ตอนนั้นผมผมผมมาแล้วนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีโกนอีกรอบตอนกลางเดือน
เออ เออ
ก็เลยอาจจะผมหายไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะขึ้นไวอยู่ <laughs> ขอให้ขึ้นไวๆ <laughs>
จริงๆอย่างวันนี้เราตั้งใจมาบวชเพื่อศึกษาพระธรรมด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับแบบเต็มที่เลย ก็หิ้วหนังสือมาเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็ทางวัดก็ มีพระที่เก่งๆเยอะมากๆก็เลยคิดว่าน่า
อืม
น่าจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยครับ
อย่างวันนี้เคร่งเคร่งไหมคะโซเชียลหรืออะไรต่างๆ
อย่างอย่างพี่ อ่าต้องตัดเลยไหมครับ
ก็คือคือด้วยความที่เทคโนโลยีในในปัจจุบันไม่ได้ถูกกล่าวไว้ณสมัยนั้นใช่ไหมครับก็เลยหลายๆอย่างถ้ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่
อืม แต่พี่จะตั้งใจจะจำวัดที่นี่หรือว่าจะไปวัดราชบพิตร
ก็ในจำวัดอยู่ที่นี่แหละครับ
อ่า
แล้วจะต้องไปต่างจังหวัดไหมครับ
เดี๋ยวมีไปไปที่แบบว่าไปไปเชียงใหม่ครับ
มีความกังวลยังไงไหมครับเพราะว่ามันจะต้องแบบ
อืมไปเชียงใหม่
การเดินทางแล้วต้องไปอยู่สถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย
อ่า
ก็ก็ก็มีแค่ตอนนี้คือความกังวลคือเรื่อง เรื่องวิธีการมากกว่าครับแบบเราจะขนของไปยังไง ก็ต้องมีคนมาช่วยมาขนให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ยังไม่แน่ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าวิธีการตอนที่เราบวชเสร็จแล้วสิ่งต่างๆที่เราทำณปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมีหลายๆข้อที่ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองก็อาจจะต้องรบกวน หลายๆคนมาช่วยหน่อยครับ
ได้มีโอกาสทดลองมานอนที่วัดบ้างยังเนี่ย
โอ้ยังเลยครับ
อ่าคืนนี้จะเป็นคืนแรกเลยที่นอนวัด
คือคือ คืนแรกที่นอนวัดเลยครับ แต่ก็ไม่มีความกังวลนะเพราะว่าวัดสงบมากๆตอนนี้ที่กังวลมากมากสุดก็คือการการใส่จีวรเนี่ยแหละครับ
อ่า
มีมีการมีการลองซ้อมไว้แล้ว
ซ้อม
เออซ้อม
ซ้อม
ผมยังไม่ได้ซ้อมเลยครับผมว่าเนี่ยหลังหลังผมบวชเสร็จเนี่ยผมจะซ้อมทั้งวันเลยครับ
มีวิธีการห่มผมอยู่
พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาบิณฑบาตทัน
พระพระพระพี่เลี้ยงมีกี่รูปคะ
ครับพี่เลี้ยงตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวรอ
เผื่อได้ช่วยนุ่ง
เห็นเพื่อนๆเยอะ
ก็รอก็รอติดตามเหมือนกันว่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าพรุ่งนี้ <laughs> ใช่วันแรกเลยครับหลายๆคนก็ขู่ว่าเนี่ยบางทีตื่นมาก่อนชั่วโมงครึ่งเนี่ยยังใส่ไม่เสร็จเลยนะผมผมจะตื่นกี่โมงเนี่ย
พาไปเลี้ยงมาก
ทีนี้ในเรื่องของความเป็นอยู่พอเราเอ่อพอครองผ้าเหลืองแล้ว ต้องกินนอนเป็นเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืมครับ ก็เรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยกังวลมากครับเพราะว่าเหมือนปกติผมทำ ไอ เอฟ อยู่แล้วก็จะมีช่วงเวลาในการทานอาหารอยู่แล้ว
อืม อ่า ใช่ง่ายเลย
เรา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 ด้วยความที่ไปต่างประเทศบ่อยเลย ไอ เอฟ เปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆทีนี้คิดว่าการเปลี่ยนเวลารอบนี้ไม่น่าไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะครับ
เออใช่ ง่าย
อยากให้พี่มิวขอบคุณแฟนคลับที่เขามาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้ง
คือ แฟนคลับที่
ครับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ครับผมแล้วก็ที่คอยติดตามอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมก็เป็นการตัดสินใจต้องบอกว่าเป็นก็ครั้งใหญ่มากๆในในในชีวิตของผมเหมือนกัน
นี้
ก็อยากจะให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุจ้า